สวัสดีสวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับวันนี้ ผมจะพามาส่องตั๊กแตนนะครับผม ครั้งแรกเลยอ่าครั้งแรกเลยก็หลังจาก ได้ทำชวนชมช่วงกลางวันแล้วกลางคืนเราจะออกมาหากิน เดี๋ยววันนี้เราจะลุ้นไปด้วยกันว่าผมจะใช้ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมด จับได้สักกี่กิโลไปกันครับ
นี่ไงนี่แม่
อ๋อตัวใหญ่คักเด้อ
โอเค
เฮ้ย สวดยอดดีเลย ฟาดตัวใหญ่เด้อตัวนี้เด้อ
แล้วเอาขวดนี่ใช้ง่ายกว่าจากนี่เนาะ
ฟาดหมานไว้วันนี้ไว้ดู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 หมานหมานหมาน
เลยเนี่ย
ฟาด ฟาดเอาเลยครับเอาเลยครับ
มาเริ่มมาเริ่มเลย มาเริ่มมาเริ่ม
จับเอาจับเอาเลยครับ
อย่าไปเก็บแต่มาเริ่มมาล่ำก่อนเพื่อนเลย กูได้มาเริ่มมาลำน้ำมูกเสีย
โอ้สวัสดีครับผมวันนี้ นะครับ วางเว้นจากภารกิจปลูกชวนชมนะครับโอ้ยบรรยากาศยามค่ำคืน วันนี้ที่ อยู่หนองบัวลำพูนะครับโอ้โห วันนี้เราไปทำอะไรกันนะครับเก็บ
ไตตักกะแตน
ไตตะกแตนโอเคไตตะกแตนนะครับผม อ่า เอฟ ซี สวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับว่าเจ้าของสวนจะมีฝีมือมากน้อยแค่ไหนในการจับตั๊กแตนค่ำคืนนี้ เดี๋ยวผมจะมาอัพคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม วันนี้รถวิ่งเร็วมากเลยนะครับใช้ความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหเร็วมากๆนะเราไปดูกันนะครับ
งูนั่น
เราเรามาถึงจุดที่เราจะต้องหาแล้วนะครับ อ่า วันนี้ได้เลี้ยวเข้าซอยมาแล้วโอ้โห รถโคตรแรงเลย
รู้เลย
รถติดลม เอาไม้เอาไม้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข็นรถก่อนรถติดลม โอ้โหคลิปนี้ทรหดอดทนมากๆเลยพี่ๆ มาดูมาดูมาดู คลิปนี้จะมืดหน่อยนะครับขอฟังเสียงเอานะ นะครับขอฟังแค่เสียงพอนะครับผม นี่นี่อุปกรณ์ที่เตรียมวันนี้ โอ้สิ่งที่ต้องมีรองเท้าบูท รองเท้าบูท ไปกันครับโอ้โห
ตัวน้อยๆฮะ อะไรนะ ไม่ได้สองตัว
อ่ะมาดูมาดูเพื่อนๆวันนี้บรรยากาศบุกป่าเลยไหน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 อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ โอ้อย่าเพิ่งจับนี่นี่เจอแล้วเพื่อนๆเจอแล้ว โอ้โหใหญ่มากเยอะด้วยเนี่ย มาดูมาดูมาดู
กูได้บ่เนาะ
จับเลยครับโอ้โห ตัวใหญ่มากเลย เฮ้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพื่อนๆตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นจริง เจออีกแล้วเจออีกแล้วโอ้โห มันเยอะขนาดนี้เลยนะ เพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าเยอะขนาดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคนเดียวดีกว่า พรุ่งนี้จะไม่ชวนใครแล้วพรุ่งนี้จะออกมาคนเดียวเลย พาดไทยไทยไทย นี่โอ้โห เริ่มเริ่มได้แล้ว
คือว่าไร
เนาะ พี่พี่สังเกตดูจากมอแบบนะเป็นสิบเป็นสิบข้างหลังตามมาแล้วเป็นสิบเลย มามามา ว่าเสียงดังไหม บ่ได้พอโตเด้อมื้อนี้เด้อผมว่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยตัวอย่างใหญ่เลยเพื่อนๆมาดูมาดูมาดูนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ว้าวดูดูดู นี่นี่นี่ จับจับเลยจับเลยโอ้โห อันนี้
คุณดูคุณนะคุณนะ โอ้โอ้ ตัวห้องหมดนะ
ยางฟังมันหลาย
โอ้ยอย่างนั้นล่องเลิกแค่คือ
ยางผมมองมัน
ปลาปลาอ้อยไหมตายแล้วบ่เคยเข้าปลาอ้อยจักเทื่อ ตายบาด
น้ำด้วย
ครับ
โอ้ยเนาะ
โอ้ เดี๋ยว แล้วไงถูปลาอะไร
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันลึกมันลึก
นี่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  นี่นี่นี่
อันเนี้ย
ครับ เอาปะ
ทำไมตัวเล็กอะ
เอาทำไมตัวเล็กจัง
สองตัว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อนี่สองตัว จับเลยครับจับเลยครับ สามสามพุ่นพุ่นพุ่นอีกตัวหนึ่งพุ่น
โอ้ยเต้นจะเจอแล้วล่ะตัวนี้
พูดไม่ไงเราหมานเด้อพี่น้องเออหมานคักมือเนี่ย
ที่หนีอยู่ตัว
เดี๋ยวผมจะพามือมาดูมืออาชีพเขาจับกันยังไง ปั๊บนี่ ใช่เสียซ้ำ ใช่พ่อ ป๊อด ป๊อด ได้หลายป่ะพ่อนี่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 เพื่อนๆมาดูมาดู เจออีกแล้วเจออีกแล้ว ป๊อดฝีมือพ่อเด้อมือนี้เด้อวอดได้หลายคัก นี่นี่โอ้โห นี่นี่ เพิ่งจะออกมาได้ไม่เกินสิบนาทีไม่ถึงสิบนาที พ่อนี่พ่ออีกตัวนึง พ่อนี่ หุ้ยมันเยอะจริง มันเยอะมากๆมันเยอะมากๆ ไม่อยากแกล้งพี่กัดเลยไม่อยากแกล้งพี่กัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแย่งเดี๋ยวโดนแย่งอู้ ปอง
เนี่ยแตกงง มงกับพี่มง
กำลังเดินทางถ่ายเสร็จหรือยัง
นี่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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเออจึ๊บยังไงโอ้ได้สองตัวใหญ่ๆเลย
เอาเลย นี่นี่ นี่ โอ้ยถึกยุยดาแท้เลยกลับบ้านมานี่ไม่ได้จักโต
ยังเห็นผักคาย เราจะไปอะไรกันดีไปแต่ก็ไป มันมีกัดที่มันใบเลยนะ เพราะว่ามันอันนี้เลยดิ ถ่ายหรือยังเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อดิ ดูเอาดูเอาตัวใหญ่ขนาดไหนเพื่อนๆจับเลยครับปั๊บ
น่า ได้นะ
โอ้
มันตัวไหนมันเล่นไหม มัน
โอ้ยยังไม่ทันได้ทายอยู่จับเลย
แมงมันแมงมัน ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้จะเอาสักกี่กิโลครับผม
เอาจากสามกิโลค่ะ
วันนี้ขอสามกิโลใช่ไหมครับ
จ้า
โอ้ ดูครับ โอ้โหเยอะมากเยอะมากจริงๆพี่พี่โซได้ได้เยอะมากไหมครับวันนี้
ได้เยอะค่ะได้เยอะ
ได้เยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้โหหมานหมานหมาน
สองตัว
<laughs> มีแต่มันหมานด้วยเนี่ย
ไปหาเห็ดไปจะเป็นไร อยากรู้มากเลย คือก็เห็น
เอา
ได้ไหมมันกระเด็น เออเนี่ย
นี่
วิ่งบักเลย เห็นยังวะ
นี่ดินี่นี่เห็นว่านะ
โอ้จับจับจับ
จับนี่
โอ้ยมันล้มล้มล้ม อุ้ยไปบ่ได้ล้ม นี่เม็ดตัวยังจะเยอะ
อืมหลายคักเด้อว่ะ อยู่บ้านไม่เคยเห็น เฮ้ยอยู่บ้านไม่เคยเห็นสีเกตไม่เคยมีเด้อครับ
โอ้ยลม ไปใจน้ำเขา ไปมองก็ลมบ่ได้
อ๋อ เยอะมากเยอะมาก โอ้ยว่าแล้วทำไมจับแล้วมันไม่เต็มขวดสักที
ออกด้วย
ไม่ได้ปิดฝาขวดออกหมดแล้ว <laughs> มาดูมาดูมาดูนี่นี่นี่ นี่ นี่ หมานหมาน อ๋อได้หลายวะ
พวกโฮมกันยังไม่เสร็จเลยนะเออเออถ่ายมา
เดี๋ยวปิดปิดปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
โอ้ยเดี๋ยวจะเฝ้ามา
ใช่เดี๋ยว
ถ่ายคน
โอ้กักกัก
ครอบครัว
ก้นตรงตรง
คนตรง
คือบ่มีตั๊กแตนตัวใหญ่ๆ
เขาบ่กล้องเขาบ่ทันได้ฮอดสัมภาษณ์ฮอดพุ่นอยู่คนตรงๆมัน
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มาอีกเดี๋ยวผมเอาไมค์มาอีกตัวหนึ่ง จะได้สัมภาษณ์กัน
นี่ละอันใส่ปุ๋ยอ้อยไปนะ
จ้า
น้องเพิ่นว่าสิให้ผู้ใดมาฉีดให้อยู่
ก็เนี่ยเด้ตั๊กแตนน้อยผู้ไทยสิดังทั่วโลกเลย
อ่านเครื่องกันด้วยวะ
กัดดังได้ดิ บ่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 ผู้ไทยเจอแต่ลงคลิปแล้ว
เอาเอาที่หกเคยสูงแท้บ่เนี่ย เอาบ่ถึงเลย โอ้ย ทำ เอามันสุดไปมันสุดเราไปทางนี้แล้วกัน
รีบมากมึง
อะไรที่บอกให้เปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนเอา
พ่อได้ไลฟ์บันไดแล้ว อ๋อ
กลัวเลยเด้อนี่
พ่อได้ครัวแล้วเด้อ
อืมพอได้กลัว
อันนี้พ่อได้ครัวคือกัน อ๋อเดี๋ยวไปสั่งน้ำหนักเบิ่งเนาะ ได้หลายบันไดครับคุณนี่
คือว่ามีใบไม่สวย
ทำขึ้นทางเก่าบ่
พ่อปกติจะจะสังเกตเบิ่งจังใดว่ามันมีหรือบ่มี
มึงเห็นตูมเลยเหรอ
ใบซอยเนี่ยใบมัน
มันแย่งไปมันก็สวย
อืมนะครับผม วิธีการสังเกตเด้อนะครับ
มีโอมก ฮะ
ทางนู้นทางนู้นเห็นแล้วแต่ทางนู้นซุ่มทางนู้นเก็บเอาคนเดียวเลยเดี๋ยวเราไป ไปแย่งกันดีกว่า
น้ำไหลไปสั่นจะไปจะไป
ครับครับ
เป็นไงเดี๋ยวนี้
โอ้ทางนู้นก็ซุ่มเหมือนกัน นู่นนู่นนู่นเห็นไฟหรือเปล่า พิสุซุ่มซุ่มซุ่มตอนนี้ เอาคนเดียวเลย ไหนเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยครับ เป็นยังไงตอนนี้ โอ้โห
พันเทพ
เทพเทพเทพ เทพมากๆเลย เพื่อนๆมาดูของผมนะตอนนี้
สิบตัว
<laughs> โอเคโอเคแม่บ้านไม่ด่าแล้ว
นี่ไงไฟแดง
มามาครับเราเรามาสรุป อ่าช่วงที่เราจับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับค่ำคืนนี้นะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับวันนี้
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อ่าวันที่ยี่สิบสามนะครับผม นี่เลยนะครับของคุณพี่ท่านแรกนะครับได้เยอะหรือเปล่ามาดูกัน ป๊าด เยอะมากนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้ของ ป๊าด โอ้โห
ตอนนี้ได้เครื่องขวดผู้
ว้าวกันเลย
ไหนของพ่อโอ้โห
ใดตัวตัวใหญ่ๆ ตอนนี้ได้ตัวใหญ่อยู่นี่เลยเนี่ย
นี่ นะครับนี่เลยสรุปวันนี้ มาดูของผมนะครับ
อ้าว
นี่ โอ้ครั้งแรกในการจับตั๊กแตนนะครับเพื่อนๆนี่ถือว่าประสบความสำเร็จ
เอาเอาไปจอดนั่นมั้
ไปจอดนี่อีก
อ่าเดี๋ยวรออีกพี่ท่านหนึ่งนะครับว่าได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูนะครับค่ำคืนนี้
อันเป็นไงอัน
เดี๋ยววันไหนมาเดี๋ยวผมจะอัดคลิปนะครับทำ วิดีโอให้พี่ๆได้รับชมกันอีกนะครับผมมันสนุกมากเลยนะเพื่อนๆโอ้โห นี่นี่ ได้เยอะไหมครับขอสรุปหน่อยครับวันนี้
เยอะอยู่
พอด โอ้โห เพื่อนๆดูสิ เก่งมากนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยหมานจริงๆนะครับหมานจริงๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้เราขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม แล้วเราจะไปด้วยกันคันนี้นะครับค่ำคืนนี้ บายบายครับทุกท่านสวัสดีครับ